สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น กล้วยก้อยหัวหอยจ้าใส่หัวปี โอ้หอยเชอรี่ที่มี
จ้า
ต้มเรียบร้อยจ้าเอาอันตามออกมามี
แม่นแต่บ่บ่ซอยจ้ามันหัวน้อยพอดีกิน
พอดีเป็นคำเป็นคำเนาะ
อืม
เมนูง่ายๆจ้ามื้อนี้ตอนเช้าๆอีแม่ว่าอยากกินหอยว่าซั่น เอ๊ะแม่ไปสอนหมอเขาว่าไง
ไอ้ทักออกมา แต่สองมือละค้างไว้
จ้า เดี๋ยวไปกลับมา เฮ็ดกันเลยก้อยกันเลย ปรุงไว้น้ำปลาร้าจ้าอย่างแรก
ใส่หน่อยหนึงเดี๋ยวเหม็น
เดี๋ยวเหม็นดิ
<laughs> ถึงกับหอย บักพริกจ้า
หึก็หอมดีน้ำปลาร้า จ้าต่อไปก็ใส่พริกผงจ้าใส่ลงไปเลย
หอมปะ ใส่พริกจักหน่อยนะลูก
อืม
ขนมปังมีต้มไข่อยู่
เออ จ้า ต่อไปก็ต่อด้วยผงชูรสเลย เครื่องปรุงให้มันครบ น้ำปลาไว้ใส่ง่ายบ่มี
ใส่
ใส่ก็ใส่ข้าวคั่วก่อนจ้า อิหยังน้อบัดทีนี้
เอ้ารสเครื่องนั่นน่ะ คิดว่าสิบ่
จ้าต่อไปก็ใส่น้ำปลา หยอดลงไปเลย <laughs> ได้ยินเสียงวีวอจั่งซี้แล้วรู้สึกว่าใจวิววิวอะแม่เฮ็ด
บ่เค็มดอกเพราะว่าสิมีหัวปีใส่น้ำอยู่
จ้า ต่อไปก็จะเอาปีโอ้บักนาวก่อนแม่เฮ็ด
จ้า
จ้าต่อไปเอาบักนาวใส่ลงไปเลย หน่วยหนึ่งบ่แม่อีแม่
หน่วยหน่วยหน่วยหนึ่งกับซีกหนึ่ง
อืม
มันยานผสมฮะเติมน้ำหลายๆเพราะมันจะได้
นี่สิล่ะแม่เฮ็ด
มันจะได้หัวปีใส่น้ำไหมลูก
เฮ้อแม่เฮ็ดคือเสียงไก่เข้าไก่เข้าเข้ามาซั่นแหละ จ้าต่อไปก็ใส่หัวปลีก็ได้แม่เฮ็ด จ้า เรียบร้อยคนมันเข้ากันจ้าบัดทีนี้ปีเป็นสีแม่สีซ้ำ
อันอันตัดไว้หลายมือแม่จ้าแต่ว่าแม่ก็แช่น้ำเกลือเด้แต่ว่าแม่เอาขึ้นดนคือ
อืม
<laughs> บ่เป็นหยังจ้าแซ่บคือเก่า
จ้า
ตัดไว้สามมือแล้วจ้ามันสุดก็เลยตัดไว้
จ้าต่อไปก็ใส่ผักหอมกันเลยง่ายๆจ้าเมนูนี้ผักก็สิมีเป็น โอ้ แต่ว่าผักเกษตรมาอย่างแรกผักใส่หน่อไม้มะเขือพวงหรือว่าง่ายๆคือ
จ้า แข็ง
บักแข้ง จ้า
มื้อนี้น้องฟางบ่ทันได้ตื่นอยู่เด้มื้อมันเช้าอยู่
ประมาณหกโมงกว่าๆจ้าตอนนี้
น้องเนยบ่ได้ไปโรงเรียนแต่ได้เรียนอยู่เรือนเนาะ
จ้าอาทิตย์หน้าจะได้ไปปกติจ้า นั่งเบิ่งก่อนจ้าสถานการณ์โควิดบ่แน่นอนจ้าต่อไปก็ใส่ผักหอมเลยจ้า
อืม พอดีแซ่บเลยนะ พอดีเลยความเปรี้ยวความเผ็ด
อืมเอ๊ะ ยุงกัด เรียบร้อยแล้วมี
จ้า
จานนั่นก็สิตัดไปตอน กินกันเลยจ้าบัดนี้
มาสิจ้ากินก้อยหอยเชอรี่เด้อมื้อนี้
มาแล้วจ้ากินกันจ้าบัดนี้
โอ้แมงวัน <laughs>
น้องฟางยังบ่ตื่นจ้า
นอนอยู่บ่อยากปลุก เดี๋ยวมันลัง
เดี๋ยวก็สิตื่นมาให้เด้
บ่ซอยเด้ มันหัวบ่ใหญ่ปานใด
กินข้าวมันค่ำแล้วจ้ะ
น้ำลายแตก อืม
สวัสดีจ้ามาจานกินกันจ้าบัดนี้ โอ้ แนวกินบักหลายหนึง โอ้แมงวันเนี่ย นวดไข่เป็ดจ้ามื้อนี้แม่เพิ่นซื้อไข่มา
ต้ม
มันกินยากไหมแม่
เดี๋ยวลงหัว
อืม มันเค็มเนาะพี่
พอดี
ว่าออกสมบ่แม่
หืม
ออกส้มๆบ่
เกี่ยวพอดี
น้ำมันไหลนะ ของเรา อืม มาจ้ะมากินก่อนจ้ะบัดนี้ถ้ามันไหม้แบบนี้แม่ นั่นแหละ
โอ้โห ทำไง อืม
ยังบ่เบิดเด้อจ้ะนี่ยังเหลือน้องฟางอยู่ ยงเรียบร้อยแล้ว
กินแล้วคือคือผักกันนะ
ปอเปียะมีแม่ยังไม่ลืมไม่มีแม่
มันบ่มีอันแผ่นไหมจ้ะ
มีโอกาสก่อนจ้ะแบบครบทุกอย่างแล้วเนาะ
พักไว้ก่อน <laughs> จ้ะ กินจนเบิดแล้วซุมซื้อไว้
แต่หาก็ยังไม่มีอยู่ แผ่นทอง
กินกับตำบักหุ่งแซ่บเนาะ
อืม
กินนี่สิก็แซ่บ ก้อยใส่ปีคือกันปะยัง
ปีนี้เก็บเอา น้ำบ้านจ้ะหลังบ้านข้างบ้าน ไม่ได้ซื้อ นั่นสิ มีเจ้าเลยมาปลูกไว้ไหมมีน่ะ
อืม
อืม อืม มันก็แพร่เรื่อยจ้ะกล้วย
บ่ได้กิน
เลี้ยงหนึ่งน่ะ มันให้กินหมากความเนาะใบก็ใช้ได้แบบใช้ได้ทุกอย่างเนาะ
จ้ะ ไม่ได้กินไข่เป็ดโดนแล้ว <laughs> กินแต่ไข่ไก่ จ้ะ
อืม แล้วกินน้ำจับน่ะ
อืม มันมักแบบนี้
อืม
อืม
ผักเยอะ
ฟังมากๆเลย ยำก๊อบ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 
น้ำมันจะขมเลยเนาะ
บ่แม่นมันมักคือผู้ใหญ่นี่จ้ะ มันกินคือผู้ใหญ่ได้เลยเด้อ
หืม ผักใส่มันเห็นน้องฟางนั่งบิดกินจากผักใส่ มันนั่งกินยากนะผักใส่ของเจ้า
หมากลิ้นไหม้จ้ะมันกินดีเนาะ
อืม อะไรกินนี่มันแซ่บอยู่นี่มัน ทั้งมันก็มีมันอ่ะ
อืม วัน
เนี่ยมันจะกินไข่หลายแบบปกติมันเยอะ
อืม
ไม่ใช่ว่ากินไข่ไก่ว่าไข่เป็ดไหมมันจะ
คนละหน่วยเลย ใครหยังก็ได้ลูก
ว่าเป็นไข่ที่
อืม
ไข่นกกระทา อันตัวเราว่าไก่ยังไงเนาะ อืมอืมแม่ว่าไก่บอกกินไข่นกกระทาขายมันคือมัน เคยเกาเห็นน้ำมันนะ
จอมขายบ้านเนาะ
เขาเขาเขาเมามันไม่มีแม่
อืม
สินค้าคู่กันด้วยนะเกา
สงสัยว่ามันยามบ่หึ
อืมนั่นแมนอยู่
เพราะว่านั่นน่ะมันยามเขาเมา
อันนี้นักสันไม่ขายของเงี้ยนอนดีเลย
อืม
อืม
แซ่บเนาะ
อืม เบอร์จะข้าวเดียวจ้ะ
พอดี
อืม แซ่บไม่ยิดแม่ แม่หิวของแม่ ก็กินเอากินเอานะ
แซ่บเลยจ้ะ
อืม
คำสะใจเลย
อืมส่วนใคร น้องทำงานอ่ะ มันตื่นมานั่งไหน
อืม นอนอยู่
นั่นก็
พอสิบนาทีไปแล้วลูก
พอ
สั่นหลายบ่ผ่านนักเรียน
จากมั้ง
จ้ะ
แม่รู้ไหมว่ามีต้มอะไรไหมหวาน
ต้มตั้งหลายมื้อจ้ะใส่ตู้เย็นไว้
ต้มตัวมะหวาน
อืม
ต้มเดือนมันต้มโดนให้กินมันแบบ
จ้ะ
น้ำตาลใส่บ่
น้ำตาลกับเกลือ
อืมก็มันหวาน
อืม คำสุดท้ายคือไข่เป็ด
เฮ้ย อร่อยเลยอ่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้เนยก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้า เจอคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
นี่เราไม่ยี่มากินต่อกันได้
แม่กินต่ออยู่
บ๊ายบายจ้า